ที่รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ
ก็มีบางคำถามที่ไม่เคยเจอเหมือนกัน
โอ้โหแบบว่าตึงนะครับผม สมองตึงกันเลยทีเดียวครับ
ปิงปองครับ กล้า confirm ไหมว่ารักที่ดีจะเกิดขึ้นในวันที่ถูกที่ถูกเวลา
แต่ละคนก็แบบถามเรื่องแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเอ๊ะแล้วเมื่อไหร่จะแต่งแล้วเมื่อไหร่จะแต่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอายุก็ไม่ใช่น้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเมื่อไหร่จะแต่งอะคะ
โอ้โหพูดพูดมาปั๊บ
ผู้ชายไม่ทันมาขอแต่รีบออกตัวเรื่องอะไรให้รู้ว่าชีวิตคู่เราจะไม่มีสิ่งนี้แน่นอน
เพราะว่าน่าจะน้อยคนนะที่แบบอยู่ดีๆแบบหงายการ์ดแบบหนูไม่สนใจเรื่องการแต่งงานแล้วก็หนูก็ไม่ได้สนใจเรื่องการมีลูกด้วยเลย คำถามที่ถามในรายการแล้วเกิดทำให้จะต้องเคลียร์กันจนบ้านแตกนี่คงไม่มีค่ะเพราะว่าเรารักกันดีใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
ค่ะ
เชื่อหรือไม่พี่ปิงปองเบื่อขั้นสุดกับฮอร์โมนมนุษย์เมนที่ชอบผ่านใส่แบบไร้เหตุผล
จริงๆอะผมก็ไม่ได้เบื่อนะเออ
ตอนนี้อยู่ไงถ้าสมมติหนูไม่อยู่หนูไม่อยู่มารายการสัมภาษณ์คนเดียว
โอ้ยคุณเอ้ย
พี่ปิงปองครับเชื่อหรือไม่ขับรถช่วยโฟกัสที่ทางหน่อยหนูเหนื่อยดึงสติให้ไม่หลงแล้วนะ
ผมไม่สามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้ในเวลาเดียวกันนะบางทีพอเราขับรถไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วพอเขาคุยอย่างเงี้ยในขณะที่แบบมันต้องเลี้ยวขวา แต่ว่ามันไฟเขียวอยู่ไงแล้วก็ปึ้ง
ก็ตรงไป
แล้วก็ตรงไป
แล้วพี่ทำยังไงกันคะสองคนในรถ
แล้วก็ไม่มีอะไรครับเราก็วนกลับมาแล้วก็
ทำไมเราเป็นคนใจเย็นทำไมเราเป็นคนยอม
สำหรับคนที่ กำลังมีคู่อยู่ก็อาจจะได้แง่มุมของเราในบางด้านอาจจะเอาไปปรับใช้กับคู่ตัวเองได้ครับผม
เคยหรือไม่เคยเกือบตัดสินใจแยกทางกันในวันที่อีกฝ่ายดิ่งสู่ช่วงต่ำสุดของชีวิต
เพราะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาอาจจะแบบ มีแนวโน้ม
ค่ะ
เหมือนจะแบบมีมีอาการเกี่ยวคล้ายๆโรคซึมเศร้าอะไรเงี้ย นั่งดูซีรีส์ร้องไห้บางทีเจอเรื่องอะไรที่เขาแบบรู้สึกดีมากๆก็ มุฟเข้าสู่
ร้องไห้
เรื่องร้องไห้อะไรเงี้ย Fall in love with you again จะมีฉันและเธอบนทางที่แสนไกล
ขอบคุณทุกความช้ำทุกความสุขที่ผ่านไป
ที่รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ
มารักเธอ